คุณรู้ไหมว่าแบรนด์เราอะค่ะมีจุดขายที่คนอื่นไม่มี หนึ่ง ครูมีทีมผลิตผลิตสื่อเกือบสามสิบคนเป็นมืออาชีพทั้งหมดเลยเป็นครูบาอาจารย์เป็นมืออาชีพที่ผลิตสื่อมาแล้วจะมีคนจ้างด้วยนะคะ เป็นทีมผลิตสื่อที่ทำภาพทำคลิปให้คุณโดยที่คุณไม่ต้องทำเองหรือทำไว้ให้แล้วคุณไปตัดต่อรูปตัวเองหรือทำไม่เป็นเรามีครูบาอาจารย์เรามีครูพี่แหม่มเรามีโค้ชอลิสเรามี ครูอ้อยเรามีใครอีกหลายๆคนสอนตัดต่อคลิปสอนตัดต่อรูปสอนคุณทำโน่นทำนี่ทำนั่นสอนคุณ คุณคะแบรนด์เราฟรีหมดเลยครูกำลังจะบอกว่าเราเป็นจุดแข็งเพราะอะไรเพราะว่าถ้าคุณอยู่ที่อื่นคุณต้องจ่ายเงินเรียนเอง แล้วไม่มีทางที่คุณจะได้รูปเยอะมากมายก่ายกองขนาดนี้และเป็นรูปที่มีรูปหน้าคุณด้วย คุณสามารถเป็นซุปตาบน ภาพลักษณ์ที่โคตรเจ๋งอะ ถ้าภาพของคุณหรือหน้าของคุณ เป็นอินเตอร์คุณสามารถสร้างได้ จุดเด่นของเราก็คือ ใครที่ขายไม่เป็นเรามีสอนห้าบทเรียนไม่ใช่แค่สอนฟรีห้าบทเรียนเรามีพี่เลี้ยงตลอดการเดินทางนี่คือจุดแข็งและจุดเด่นที่นพเก้าทำมาสี่ปีแล้วประสบความสำเร็จค่ะไม่มีใครอยากออกไปจากนพเก้าเลยเพราะเรามีจุดแข็งหลังยี่สิบเก้ามิถุนาลุกบุกตลาดแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะเตรียมตื่นเต้นนะคะมีทุกช่องทางเพราะฉะนั้นนี่ขนาดยังไม่เริ่มการตลาดนะคะนี่ขนาดเพิ่งปล่อยเว็บไซต์เด็กๆออกมาเว็บไซต์ที่ปล่อยออกมาเป็นเว็บไซต์เด็กๆนะคะเดี๋ยวเว็บไซต์แบบไปทั่วโลกตามมาอีกทีค่ะ คุณคะบอกแล้วทุ่มทุนสร้างวันนี้ใครไม่อยู่แบรนด์นี้ก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะคะเพราะว่า ครูทำการตลาดแทนคุณ ถ้าเมื่อไหร่ที่ทุกคนรู้จักเปิดทีวีมาเจอชานพเก้าหรือช่องทางไหนก็ตามแต่นะคะเปิดวิทยุมาเอาได้ยินชานพเก้าอีกแล้วหรือเดินไปตรงไหนมีแต่คนพูดถึงชานพเก้าคุณเอ้ยคุณไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะคุณทำการตลาดไว้เรียบร้อยแล้วคุณแค่ออกมาบอกว่าคุณเป็นใคร คุณขายหรือเปล่าแค่นั้นพอนะคะเพราะเราจะไปทุกจุดเลย แต่อย่างที่บอกค่ะเมื่อถึงเวลานะคะใจเย็นนิดนึงตอนนี้ก็ปล่อยน้ำย่อยออกไปแล้วนี่คะก็ปล่อยเว็บไซต์เด็กๆออกไปแล้วหนึ่งอันนะคะปล่อยให้ไปเรียกน้ำย่อยกันเฉยๆนะคะแต่ของแท้ของจริงที่เป็นสองภาษาที่เป็นแบบว่าสามารถแบบไปได้ทั่วโลกสามารถไปอยู่ที่มือใครเราไม่อายใครเดี๋ยวคลอดค่ะทุกอย่างจะค่อยๆทยอยคลอดนะคะไม่ว่าจะเป็นคลิปวิดีโอไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามแต่จะทยอยคลอดออกนะคะหลังยี่สิบเก้ามิถุนาเพราะฉะนั้นค่ะครูเต็มที่แล้วคุณเต็มที่หรือยังเพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะครูอยากจะบอกคุณนะคะว่าเรามีจุดเด่นเรามีจุดแข็งเรามีจุดขายเยอะมากคุณไม่จำเป็นต้องออกมารีวิวเลยเพราะทุกอย่างอะค่ะมันจัดสรร เอ้ยห้ามเคมนะเออห้ามมีคำนู้นคำนี้กลายเป็นว่าพวกเรามาใช้คำพูดสละสลวย รักสุขภาพนะคะดูแลสุขภาพอะไรไม่แบบโดยรวมอะค่ะคือไม่ต้องพูดเยอะอะค่ะว่า คุณต้องแปลออกแล้วว่าอะไรคือสุขภาพบ้างนะคะคนรักสุขภาพคุณรักอะไรอะสุขภาพคืออะไรอะถูกต้องไหมคะเพราะเราพูดน้อยกลายเป็นว่าคนเริ่มชั้นกลางชั้นบนแห่เข้ามาเต็มเลยค่ะตอนนี้นักธุรกิจใหญ่ๆแห่เข้ามาเยอะมากหมายความว่าเขาเชื่อไงคะเขาเชื่อในความเป็นแกรนนะคะเขาเชื่อในความแกรนขึ้นเฮ้ยมันก็มีอีกมุมมองเนาะที่บางทีเราอาจจะแบบไม่ทันได้มองเห็นอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นค่ะทุกคนอะไรทุกอย่างเกิดขึ้นดีเสมอแล้วมันจะดีต่อๆไปเมื่อไหร่ที่เราปรับตัวให้เข้ากับสิ่งที่เขาต้องการได้ทุกอย่างมันจะดีมากๆนะคะ อ่ะทีนี้จุดแข็งของเราอีกคืออะไรฟังดีๆนะทุกคนจุดแข็งของเราคือถ้าหากว่าเขาทำงานประจำเขายังไม่มีเวลาส่งจริงๆเราสามารถพูดคุยกันก่อนได้เลยแล้วเราในฐานะที่ขายมาก่อนเราสามารถส่งแทนเขาได้ ให้คุณนะคะบอกเขานะคะว่า เราอะสามารถส่งให้เขาได้เราสามารถจัดการออเดอร์ให้เขาได้แบบนี้ค่ะแบรนด์เรามีจุดแข็งเยอะมากเลยนะถ้าคุณหาดีๆนะคะแบรนด์แล้วแบรนด์เราอะค่ะจุดแข็งของแบรนด์เราคือเรามีที่ปรึกษา big big จริงไหมคะมีเดือนมีเดือนรู้ว่าครูมีที่ปรึกษาเป็นใครนะคะแบรนด์เรามีที่ปรึกษา big big หมดเลยนะคะมีที่ปรึกษามืออาชีพหมดเลยแบรนด์เรามีที่ปรึกษาระดับประเทศทั้งนั้นนะคะสองครูถึงได้รู้อะไรก่อนใครครูถึงได้รู้อะไรก่อนใครว่า ไปทางนี้นะอะไรอย่างนี้นะแบบนี้นะอย่างเงี้ยค่ะครูน่ะถึงได้รู้อะไรก่อนใครสามแบรนด์เราอะค่ะทุกคนเป็นพี่น้องไม่แย่งไม่แย่งทีมงานไม่แย่งลูกค้าไม่แย่งสายงานบางคนกลัวเฮ้ยถ้าฝากส่งเดี๋ยวมันแย่งลูกทีมฉันไม่ค่ะเวลาเราส่งให้คุณเราส่งในนามคุณสมมุติว่านายกค่ะมาเป็นลูกทีมเราเวลาเราส่งสินค้าให้ลูกค้านายก ผู้ส่งจะเป็นนายกถึงแม้จะออกจากบ้านเราก็ตามนะคะ แต่ชื่อผู้ส่งจะเป็นนายกเท่านั้นนะคะเป็นชื่อนายกเท่านั้นคุณฟังนะคะ เราทำทุกอย่างเพราะเรามีจุดแข็งแล้วคุณทำแบบนี้มาสี่ปีมันจึงทำให้มันแข็งแรงมากขึ้นแข็งแรงมากขึ้นแข็งแรงมากขึ้นนะคะ